สวัสดีทักทายกันครับ เพื่อนๆอยู่ไกลอยู่ไกล มื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นก็มา สามนาครับ ที่มัน น้ำท่วมเปีย แม่ยายกี้ครับ เพิ่นว่าดามปักจักเล็กจักน้อยเพิ่นว่า
โอ้ย สวัสดีจ้ามื้อนี้
<laughs>
ดิฉันมา ตามเขาด้วยจ้า
สามเขาเพิ่นว่าสามเขา ก็บ่หลายครับก็ลกลงไป เอาไปเทื่อละหน่อย
หนักหนัก
ก็มี เพิ่นเปียน้ำเปียหยังครับ
หนัก
กำลังหาบลงไป <laughs> ครับ ได้ยินเสียงเคียงนั่นคือเคียงตัดหญ้าของลูกชายครับ ตัดหญ้า คันคูคันนาก็หลังจากน้ำลงก็มีหญ้าครับ เนี่ยคือพี่น้องเดี๋ยวเห็นนี่ครับผม เป็นหญ้าคาครับ มันเป็นคันคูใหญ่ ขาชะหญ้าคาไปมายากครับต้องตัด เวลาเลาะน้ำเลาะใน เบิ่งน้ำเบิ่งในครับ มันขาดมันหัวประมาณนี้ละ <laughs> นี่คือได้ตัดหญ้าคันแท้คันคูประมาณนี้ครับ นี่มื้อนี้ก็ได้มา หน้ามาสามเขา เขาที่เปียน้ำน้ำท่วมครับก็เสียหายแน่นี่ก็บ่หลายครับก็พอได้สาม <laughs> เออ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นพี่น้องปีนี้เพราะว่าฝนหลายน้ำหลาย ตามธรรมชาติครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจทักทาย ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เฮียตะเสียนครับมื้อนี้สิได้ สามเขาครับ แม่บ้านเพิ่นสิลงสาม กำลังสิเอาก้าลงไปส่งเพิ่นครับ บ่หลายครับ มันก็ลกได้สิบมัด <laughs> สิบมัดน้อยๆ นี่แหละครับเพิ่นก็หาแนวมาหาบ ข้างละมัดสองมัดลงไปครับ นี่ครับ <laughs> หาบลงมาพี่ละ ปลายหน้าครับ หัวหน้า พี่น้อง นี่คือการ <laughs> สามเขาสามหน้า เบิ่งน้ำกันครับกำลังหาบก้า <laughs> ครับนี่คือชีวิตของชาวนาครับผม หาบก้าลงสามครับ <laughs> เฮ็ดไป ตามบ้านเมืองเพิ่นพาเฮ็ด ตามไว้ เพิ่นเปียเพิ่นหยังเปียน้ำก็ ต้องสามต้องแต่งใหม่ครับผู้เพิ่นดำใหม่ก็มีครับ เปียเบิด แต่ของพ่อใหญ่เสนเปียบ่เบิดครับ <laughs> พี่น้อง นี่แหละครับเดินลงมาเป็นหัวหน้าที่ทาง ดอนเชียงวาริชภูมิ <laughs> ไกลครับ ย่างลงมาก็ไกลอยู่ พี่น้องก็เลี้ยวเห็นพูน นอนพุ่นครับ <laughs> หาบลงมามีกี่ก็หาบ <laughs> ทางละมัดครับมันหนัก หนักหลายครับน้ำ กล้าขี้ตมเบิ่งเบิ่งหากเพิ่นครับ หากหลายครับ กล้าเข้าไผพี่น้องมัน สามเดือน ได้ครับสามเดือนได้ ลกบ่จะขึ้นพุ่นละ ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามา ทักทาย ช่วยกดไลค์กดแชร์ พ่อใหญ่ตะเสียนครับ เบิ่งนำกันครับผม กล้องก็จับมือถือ <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ที่เป็นเปียเป็นร่องเป็นร่องนี่แหละพี่น้องก็สิสามตามร่องนี่เพิ่นว่า จักเล็กจักน้อย นี่ล่ะเป็นว่างๆเบิ่งๆซุมมื้อนี้ก็สิปล่อยเอาเลยครับ บ่ต้องเพิ่นละ ปักดำสามใจนี่ร่องนี่แหละครับร่องนี่ โอ้ หน้าก็ลมพี่น้องเอ้ย เขาก็เป็น ล่ำเป็นกอแล้ว น้ำมันท่วมเพิ่นดู บ่มีจังหวะสร้างตนสร้างโตเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันครับเปีย เป็นร่อง ร่องงานครับงานหน้าร่องกลางเพิ่น ค่อยลงมาหาบกาลงมาพี่น้อง มาส่งผู้เพิ่นสิดำ แม่บ้านเพิ่นสิปักดำครับ นี่คือกา <laughs> โอ้ยยางเสียพี่น้องเลยมันลม ลมพร้อมครับ ครับก็ขอบคุณเพื่อน ทุกคนครับ ยางลงมากับเมียแหละครับเศร้างามๆแล้ว <laughs> ตมลม <laughs> ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ทุกคู่ทุกคน คลิปนี้ขอหยุดเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ